เมื่อกี้ผมเห็นป้ายบ้านเวินนะฮะบ้านเวินนะฮะ ทางเข้าอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับบ้านเวิน พอดีแหละครับก็เดี๋ยวแวะเข้าไปดูนะครับ ทางเข้าบ้านเวินนะฮะ ทางไปบ้านเวินนะ ห้ามทิ่มขี้เหงื่อ ผมขี่มอเตอร์ไซค์มามีอยู่ป้ายหนึ่งนะห้ามทิ่มขี้เหงื่อนะก็คือห้ามทิ้งขยะนั่นแหละครับ แต่ว่า ตรงจุดนั้นกลายเป็นจุดที่แบบขยะเต็มเลยนะฮะ นี่ไงห้ามทิ้งขี้เหงื่อนะฮะติดป้ายไว้เฉยๆนะฮะแต่ว่าก็ ขี้เหงื่อเต็มเลยนะฮะขยะเต็มเลยนะฮะ ในเรื่องขยะนี้ต้องปลูกจิตสำนึกนะแล้วผมว่าชั้นเทิงต้องเอาจริงเอาจังผ่านเมืองแล้วก็ผ่านนายบ้านนะครับ นี่ก็ไร่อ้อยนะครับ มาเข้าเรื่องครับบ้านเวิน หลายคนอาจจะงงว่าทำไมผมจะไปบ้านเวินนะครับ จริงๆสองฝั่งโขงจะมีเพลงดังเพลงหนึ่งนะครับ คือเพลง สาวบ้านเวินขายเหล้านะฮะ โอ้นี่ สวนยางพาราครับ โอ้สวนนี้สวนใหญ่เลยเนี่ย ยางพารา ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องเพลงก็นี่ฮะ สวนยางพารานะครับปลูกใหม่ โอ้กำลังงามเลยนะ เพิ่นปลูกมันก่อนแล้วก็ยางพาราแซมไว้นะครับ ปีหน้าเขาคงไม่ได้ปลูกมันแล้วล่ะครับ นะฮะ ถัดไปก็จะเป็นสวนยางพารา โอ้ทางไซบุรีนี่ก็ปลูกเยอะอยู่แล้วเนี่ย ทางขวานี่ก็ใช่นะครับ ทางขวานี่ก็ใช่นะครับยางพารานะครับ ทางไปก็เป็นแบบนี้นะครับ ยางพารา อันนี้เขาเหมือนเขาทำเป็นต้นพันธุ์แล้วป่ะเนี่ย แล้วก็เลี้ยงงัวกันนะครับ ส่วนใหญ่นะครับส่วนยางนี้น่าจะปลูกนานแล้วเนี่ย ชนะเลิศครับสวนยางสวนนี้นะชนะเลิศ ชนะเลิศไม่ใช่ชนะเลิศ <laughs> อ่ะก็คุยกันเรื่องเพลงนะครับเพลงสาวบ้านเวินขายเหล้านะครับ โอ้มันนานแล้วนะเพลงนี้นะครับ นักร้องไทยก็เอาไปคอปไป ร้องนะครับ ไหมไทยอ่ะแต่เป็น ในนามเป็นเพลงสาวบ้านเพิ่นนะ โอ้ย เราจะไปได้ไหมเนี่ย แล้วก็ อะไรล่ะ สองหนุ่มที่ดังๆอ่ะสาวแหล่บ้านนาน่ะชื่ออะไรนะ เอานำมา cover ใหม่นะครับ สาวบ้านเวิน ดังมากนะครับเพลงนี้นะ ผมพยายามค้นหาอยู่บ้านเวินมันอยู่ตรงไหนนะครับแต่ก่อนอะทุกคนก็จะเข้าใจเป็นบ้านเวินที่ท่าแขกฮะ แต่ก่อนมันไม่ได้อัปเดตอย่างนี้นะครับข้อมูลต่างๆทางดาวเทียมมันได้อัปเดต แล้วอยู่ๆมัน Google Map เนี่ยนะครับมันขึ้นบ้านหาดเซียงดีนะฮะโอ้ หาดเซียงดีนี่อยู่ที่หนองบกนะฮะ ดังนั้นแสดงว่าบ้านเวินนี่จะต้องอยู่ไม่ไกลจาก หนองบกนะฮะจากหาดเซียงดีนะฮะ ดังนั้นมันไม่ใช่แล้วครับ มันไม่ใช่แล้วว่า เวินบ้านเวินที่อยู่ท่าแขกนะครับ แต่ผมพยายามค้นหาอยู่นะครับมัน อัปเดตยังไม่เยอะนะครับแต่ก่อนนะ โอ้ ยางพาราเต็มเลยครับ ก็ขี่ไปช้าๆนะครับกันรถมอไซค์ล้มแล้วก็คุยกันไปนะครับ มันปลูกยางมาสบายดี อันนี้ก็ยางพารานะครับชนะเลิศ ก็เนื้อเพลงมันบอกว่าเริ่มต้นนะสาวบ้านเวินว่าสาวบ้านเวินบังเอิญได้พบเจ้า น้องขายเหล้าสงกรานต์หาดเสียงดี ขายของแก้มหลายหลากมากมี ซื้อเหล้าติดหนี้สิได้บ่ซ้ำไว้นั่นแหละครับ ก็สงกรานต์บ้านหาดเสียงดีนะครับ แม่ค้าเป็นแม่ค้าบ้านเวินไปขายเหล้านะฮะ แต่ก่อนข้อมูลนี่มันหายากนะครับ แต่พอตอนนี้ก็ง่ายแหละครับว่าสงกรานต์หาดเสียงดีนี่เป็นโอ้ชนะเลิศครับ เป็นสงกรานต์ที่คนแบบไปร่วมเป็นหมื่นคนอ่ะบางปีนะฮะตั้งแต่ก่อนที่เขาจะ ก่อนที่เขาจะสร้างเขื่อน น้ำเทินนะฮะ พอหน้าแล้งมามันก็จะน้ำก็จะแห้งใช่ไหมมันก็เป็นหาดนะครับ ที่บ้านหาดเซียงดีนะครับเซบั้งไฟนะฮะ เขาก็ไปเล่นน้ำตรงนั้นนะครับ สงกรานต์นะฮะคนก็ไปร่วม ผู้สาวก็ไปขายเหล้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สาวบ้านเวินเนี่ยนะฮะ <laughs> แต่เป็นบ้านเวินนี่อยู่เมืองไซบูลีสะหวันนะเขตนะครับ หาดเซียงดีอยู่หนองบกนะครับ คือคนทางเขตนี้เขาเป็นนักร้องเยอะนะนักร้องนักแต่งเพลงเยอะนะคนทางบ้าน หมักนาวคนทางสะหวันนะเขตทางโซนนี้นะครับ เป็นนักร้องเยอะนะ พอมันอัปเดตนะครับอ๋อก็ บ้านเวินมันอยู่ตรงนี้นี่เองแล้วก็เป็นบ้านใหญ่มากนะครับ เป็นบ้านแบบโอ้ผม ไม่ใช่เป็นพันหลังคาเลยเหรอ ใหญ่มากนะครับ ก็ไหนๆก็ไหนๆผ่านมาทางนี้ก็แวะเข้าไปชมหน่อยครับบ้านเวินนะ ที่มาที่ไปของเพลงสาวบ้านเวินขายเหล้านะฮะ แก้มเปิ้นเวินสาวบ้านเวินขายเหล้านั่นแหละ มักตอนเจ้าขายเหล้าบ่เอาเงินนั่นแหละ ใจดีดีอีหลีสาวบ้านเวิน ไอ้บ่มีเงินน้องก็ยังให้เหล้า แต่สุดท้ายต้องไปตามเอาที่เงินนะฮะ <laughs> ไม่ของฟรีไม่มีในโลกครับ ก็ถนนหนทางก็อย่างที่เห็นนะครับ แต่ถนนดีถ้าไม่มีอะไรองค์ประกอบ ก็เท่านั้นนะฮะ บางที มันต้องมีมากกว่าถนนนะครับ <laughs> อย่างคนทางมาบ้านเวินเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่า เขามีรายได้จากการ ปลูกยางนะครับกรีดยางนะครับ มียางพารานะครับ ยางพาราล้วนๆเลย โซนนี้นะครับ ถ้าใคร ติดตามเพจของผมนะครับ ผมจะชอบไปถ่าย สาวท่าแขกตำมะฮุงคนหนึ่งน่ารักน่ารักนะครับ ชื่อน้องนกที่ตลาดหลักสามนะครับ ไม่ใช่ที่ตลาดหลักสามแถวตลาดหลักสามนะครับ บ้านสุขสวรรค์ถ้าจำไม่ผิดนะฮะตรงหน้าตลาดหลักสามนะครับ น้องนกน่ารักมากเลยนะ เธอยิ้มน่ารักนะครับโอ้ยอดวิวสูงเลยนะเป็น 4-5 แสนวิวเลยอะ แม่ของเธอก็เป็นคนบ้านเวินเนี่ยแหละครับ พอคุยไปคุยมาว่าเป็นคนบ้านเวินนะ บ้านเวินไซบุรีนะครับ แล้วบ้านเวินนี่เป็นผู้ไทยนะฮะผู้ไทยนะ คือทางโซน ทางเมืองหนองบกเนี่ยก็จะมีหลายหมู่บ้านที่เป็นผู้ไทยนะครับหาดเซียงดีเนี่ยก็ใช่นะครับ ทางฝั่งนี้ก็ใช่หลายบ้านนะครับผู้ไทยนะครับ แต่จะเป็นผู้ไทยกระเทินหรือว่าผู้ไทยแบบทางเมืองวังอันนี้ไม่รู้นะครับ โอ้มันก็งามนะครับ ยางพารานี่ก็ปลูก ใหม่เพียบเลยนะครับ7 กิโลนะครับ จาก ทางหมายเลข13นะครับ เขาปลูกถี่มากเลยอะยางอะ <laughs> ยางพารา ล้วนๆเลยครับปลูกใหม่ไม่นานนะครับ คนทางโขงเขตนี้นะครับทางไซบุรีทางแขวงสะหวันนะเขตทางหนองบกท่าแขกเนี่ยเขาจะไปทำงานที่ประเทศไทยเยอะอันนี้ก็ เป็นที่รู้กันนะครับแขวงคำม่วนแขวงสะหวันเนี่ยนะครับ ทางโซนเนี้ยนะครับจะไปทำงานที่ประเทศไทยเยอะ หลายๆคนก็อาจจะไปทำงานแล้วก็ตีตั๋วฟรีไม่ได้อะไรแต่ว่าหลายๆคนนั้นก็ได้เฮือนนะครับได้เฮือนใหม่อะไรเงี้ย แล้วก็หลายคนก็เอาเงินมาลงทุนเนี่ยนะครับปลูกยางนี่แหละครับผมว่าอันนี้เป็นความคิดที่ดีนะครับ นะ ไปทำงานไม่กี่ปีก็ได้ ยางในต้นละเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะครับ คือคนทางนี้นะครับเขาจะมีที่ดินเยอะอยู่แล้วล่ะครับ บางคนมีที่ดินเป็น10 เฮกตาร์นะครับแต่ไม่ได้ทำอะไรก็ไปขายแรงงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ พืชเศรษฐกิจก็คือเนี่ยฮะ มันต้นนี้ก็เพิ่งจะมาไม่นานแต่ว่ายางพารานี่มันมีมาแล้วเขาก็ปลูกกัน นะ ก็เป็นการลงทุนแบบระยะยาวนะครับไปทำงานที่ประเทศไทยก็ไปได้แต่ถ้าคุณไปแล้วไม่ลงทุนอะไรที่บ้านคุณก็ต้องไปตลอดชีวิตนะครับ นะแต่ถ้าคุณลงทุนไว้ก็ผ่านไป6 ปีคุณก็ได้กรีดคุณก็ไม่จำเป็นต้องไปทำงานที่ประเทศไทยแล้วนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะฮะ ผมพูดเช่นนี้ก็เพราะว่า ไอ้น้องคนลาวเฮาเนี่ยนะครับก็เขาจะคิดว่าเราเขาทุกข์ยากหลายนะฮะ แต่พอผมถามเนี่ยผมถามที่หินบูนนะผมถามว่าเจ้า มีดินจักเฮกตาร์ แกก็บอกว่าแกบ่หลายดอก มีนาอยู่2 เฮกตาร์ มีไฮ่อยู่3 เฮกตาร์ โอ้ย แล้วก็มีควายอยู่ 5-6 ตัว ก็ทำนาเลี้ยงควายอะไรอย่างเงี้ยนะครับตามชีวิต ผมถามว่าเราแกจะไปจนได้ยังไงวะ ก็คือที่ไฮ่ก็คือสามารถปลูกยางพาราได้นั่นแหละนะครับ ที่นาเงี้ยก็เอาไว้ปลูกข้าวเลี้ยงวัวนะครับ ถ้ามีที่ดินตั้ง5 เฮกตาร์ก็30 ไร่คุณก็ปลูกยางพาราไปสัก 2-3 เฮกตาร์คุณก็อยู่สบายแล้วนะครับ ก็ไปรับจ้างได้นะครับแต่คุณต้องรู้จักว่ามาลงทุนนะฮะ ถ้าคุณไม่ลงทุนคุณก็ไปรับจ้างตลอดชีวิตนั่นแหละครับจนแก่เฒ่านั่นแหละครับไม่ได้กลับมาบ้านนะครับ อุ้ยอันนี้ปลูก <laughs> ทุเรียนเดี๋ยวจะลองมาอัปเดตดูนะว่าทุเรียนที่นี่เขาได้กินหรือเปล่าอีกสักปี2 ปีนะครับจะเป็นยังไงนะฮะ โอ้ปลูกทุเรียนกันครับ เนี่ยทุเรียนนะฮะเนี่ยน่าจะเพิ่งลง อ๋อทุเรียนเอาจริงเอาจังเลยนะเนี่ย โอ้ปลูกแบบจริงจังมากเลยอ่ะมีระบบน้ำด้วยนะ อันนี้ก็ใช่บ้างเนี่ยใช่ครับ อุ้ยน่าสนใจนะเดี๋ยวผมจะลองมาอัปเดตดูว่ามันเขาจะรอดไหม นะ นอกจากทุเรียนก็จะมีต้นเงาะนะครับเนี่ยที่บ้านเวินนะมีเงาะด้วยนะโอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้แต่เงาะนี่น่าจะรอดนะเนี่ยดูแล้วนะครับ โอเคครับนี่คือการลงทุนนะครับ สวนผลไม้เงี้ยก็ ไปทำงานรับจ้างก็ไปได้ครับแต่อย่าดูถูกบ้านเมืองตัวเองนะครับ ไปทำงานที่ประเทศไทยก็ค่าแรงวันละ300-400เนี่ยก็ไม่ได้เยอะหรอกครับ แต่ก็ พี่น้องคนลาวไปก็บางคนก็ได้บ้าน ได้เฮือนนะ แต่แถวบ้านผมนี่ได้หนี้นะฮะเด็กๆแถวบ้านผมเนี่ยไปทำงานค่าแรงพอๆกันนะครับ อันนี้บ้านเวิน วัด เดี๋ยว ยังไม่ถึงตัวบ้านเวินที่แท้จริงหรอกครับดูแล้วนะฮะ แก้มเปิ้นเวินสาวบ้านเวินขายเหล้า มักตอนเจ้าขายเหล้าบ่เอาเงินนั่นแหละนะฮะ จริงๆบ้านเวินน่าจะตั้งเป็นตัวเมืองนะเพราะว่ามันเป็นบ้านใหญ่มากนะครับประชากรน่าจะเยอะนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเลาะดูนะครับขี่รถเลาะดูนะครับว่าเป็นบ้านใหญ่ขนาดไหนหมู่บ้านใหญ่ขนาดไหนนะครับ แต่ว่าก็อาจจะยากลำบากหน่อยเป็นคุ้มนะครับ มีต้นสำสาโอ้มีลูกชิ้นด้วยเดี๋ยว โอ้อันนี้มีร้านค้าด้วยเนี่ย อะไรเนี่ยขนมไม่ใช่ลูกชิ้น เดี๋ยว บ้านเวินนะฮะบ้านเวินบ้านเวิน นี่แหละที่มาที่ไปของบ้านเวินขายเหล้านะฮะสาวบ้านเวินขายเหล้านะ แต่ไม่รู้ว่ามีเหล้าขายไหมนะ โอ้ร้านค้าเยอะอยู่นะ แต่ที่ไม่ได้ปูยางนะครับ ไอ้หมายถึงถนนยังไม่ได้ปูยางไม่ได้ปูคอนกรีตนะครับ เดี๋ยวพาเลาะครับบ้านเวิน น่าจะเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ระดับต้นๆของประเทศลาวแล้วครับหมายถึงเอาตัวหมู่บ้านนะที่ไม่ใช่ทางโซนนครหลวงนะนอกๆนะ โซนบ้านนอกนะครับ เรือนแบบงามๆก็เริ่มมีให้เห็นนะครับ สวยดีหลังนี้ เวินเหนือนะครับทางนี้เวินเหนือนะครับ โอ้โหนี่วัดศรีวิไล โอ้โหแล้วเฮือนแบบเก่าๆที่งามด้วยในเฮือนหลังนี้ โอ้ หมู่บ้านใหญ่ครับ คนหนาแน่นนะครับคนอยู่หนาแน่นมากครับบ้านเวินเนี่ยนะฮะชนะเลิศครับ โอ้ในตอกในซอยนี้ก็ยาวไปอีกนะฮะ น่าจะเป็นบ้านเก่าบ้านแก่นะ เอ๊ะแล้ว หนีรอดจากการเทครัวไปได้ยังไงเนี่ยหรือว่ามาตั้งใหม่นะ ใหญ่ขนาดนี้นะ ไปทางนี้บ้างดีกว่า โอ้บ้านใหญ่จริงครับ เพราะว่า ในตอกในซอยนี้ก็มีแต่เฮือนคนนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญอยู่กันหนาแน่นนะครับ ทำไมรักกันอย่างนี้ไม่ขยายไปทางอื่นบ้าง <laughs> อันนี้เวิร์นใต้นะครับ เวิร์นใต้โอ้บ้านใหญ่นะครับบ้านนี้บ้านเวิร์นนี่นะครับ ก็โอเคครับ พามาเลาะนะครับ ให้เห็นบ้านเวิร์นเดี๋ยวไปซื้อขนมแล้วก็ กลับครับ ตุนหน่อย หิวแล้วเหมือนกันนะครับ เฮ้ยมีผือด้วยเหรอ เฮ้ยมีผือด้วยนะฮะ โอ้กลิ่นที่คุ้นเคยครับ ผือเนี่ย มันมีสองบ้านอยู่นะบ้านเวิร์นกับบ้านอะไรนะ บ้านอะไรเดี๋ยวจะสอบถามเขานะนอกจากบ้านเวิร์นแล้วมันจะมีบ้านหนึ่งที่อยู่ติดกันเนี่ยนะครับ แต่ไปซื้อขนมแล้วสอบถามเขาหน่อย แถวกกซำสาเนี่ยนะครับ มีร้านค้าเยอะนะฮะ แล้วก็จะมี ขนมขาย <laughs> นี่อย่างไรกล้วยบ่
กล้วยมัน
กล้วยกับมัน ขายจังไงล่ะ
อันละ
บ้านเฮานี่มันมีจากหลังคาเนี่ยคือบ้านใหญ่นะ
พันป่ายพุ่นนะ
พันป่ายพุ่นติแล้วเขาว่ามีสองบ้านบ้านใหญ่สองบ้านติดกันบ้าน
บ้านเหนือกับบ้านนี่แหละนะ
บ้านเหนือกับบ้านใต้
แม่นเขาร่วมบ้านแล้ว
รวมบ้านอีกบ้านหนึ่งตะกี้มันซื้อบ้านอย่างคือว่าแหน่ๆอย่างสักอย่างหนึ่งอะ
เบิ้นเหนือกับเบิ้นใต้
อ๋อวนเหนือวนใต้แค่นี้เนาะเป็นพันป่ายโอ้ อะ เอาอย่างละห้าอันอันละเท่าไหร่ก็
อันละพันกีบ
อันละพันเออเอาอย่างละห้า <laughs> 10กว่าที่ฮอดท่าแขก โอ้บ้านใหญ่เลยเนาะพันป่ายคนสิว่ามันอยู่5-6,000 คนพุ่นบ่เนี่ย ย่านฮอดอยู่เด้อเนาะ เวนเหนือเวนใต้ บ้านเฮาเป็นบ้านผู้ไทยบ่ แม่นบ้านภูไทบ่ไอ้
บ่
บ่ติ ก็รู้ว่าบ่เป็นบ้านภูไทได้ผู้ใดให้ข้อมูลว่าเป็นบ้านภูไทนะ
บ้านผู้ไทยและบ้านบึงเซ
อ๋อบึงเซภูไทเนาะอันนี้บ่แม่นเนาะ
ลาว่าเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นได้เงินเดือนดีดีได้เงินหลายอีก
ก็เดินทางกลับนะครับ ก็ได้เห็นแล้วนะครับบ้านเวินเป็นบ้านใหญ่มากนะครับเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่มาก พันกว่าหลังคานะครับ อันหมู่บ้านในชนบท ที่เป็นหลักพันหลังคาในลาวนี่ก็ น่าจะมีน้อยนะครับ ที่บ้านเวินเมืองไซบูรีนี่ก็เป็นบ้านหนึ่งนะ อีกบ้านหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันใหญ่ก็คือบ้านซอกนะครับ เมืองไกรสอนพรหมวิหารนะบ้านซอกนะ แล้วบ้านอะไรอีกล่ะ คือเศรษฐกิจก็คือมันต้นแล้วก็ยางพารานะครับ เราก็สังเกตเห็นว่าเขาก็ลงยางพาราใหม่ๆเยอะเลยนะครับถือว่าโอเคนะฮะ โอเคครับเดินทางต่อครับ ก็ สวนยาง <laughs> สำหรับผมแล้วชอบสวนยางนะครับชอบยางพารามากกว่ามันต้นนะครับหรือแม้กระทั่งอ้อยนะเพราะว่ามันก็มีความเป็นสีเขียวมีความเป็นป่านะครับ มันก็ร่มรื่นอ่ะเย็นดีพอมาอยู่ใต้สวนยางเห็นไหมครับเย็นสบายเลยนะฮะ มันมีต้นไม้มันมีใบไม้ไงมันมีออกซิเจนนะครับ แต่ไร่อ้อยนี่ก็ไร่อ้อยแห้งเฉาแล้วครับไร่มันต้นก็ไร่มันต้นแห้งเฉาแล้วครับบอกเลยนะครับ ก็ได้เห็นสภาพของบ้านเวินนะครับว่าเป็นหมู่บ้านที่แบบ มีประชากรอยู่เยอะลำดับต้นๆของประเทศลาวแหละผมว่านะ ถ้าต่างแขวงนะ ผมว่าพันกว่าหลังคานี่คือพันกว่าครัวเรือนนี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วครับนะ แล้วก็ได้เห็น พืชเศรษฐกิจของบ้านเขานะครับก็คือยางพารา มันต้นนะครับ ยางพารานี่กำลังขยายแบบมากมายเลยนะครับที่บ้านเวินนี้นะครับ บ้านเวินเมืองไซบูลีแขวงสะหวันนะเขตนะครับ